ลองชิมบ้างที่ไหนพี่
บ่ส้ม
บ่สมบ่
อืม
อย่าว่า
อืม
โอ้แสดงว่าพี่มักสมฮะ
บ่แซ่บ บ่แซ่บบ่แซ่บ
ฮะฮะ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บพร้อมปรุงใหม่ก่อน
มันบ่ส้มเลยอ่ะ
บ่สมได้เตี่ย
บัว
เออเออเออแต่ละหมาตื่นเลย
อืม
ไม่ส้มเลยเหรอ
ไม่ส้ม
จริงปะเนี่ย
ไม่มีความส้มเลย
จริงปะเนี่ย
จริง
บักขามเบิดบักไหลเลยเมื่อกี้นี่ส้มอยู่นะลิ้นพี่เป็นยังเนี่ยคายออกมาเดี๋ยวนี้บ่สมบ่
บ่ส้ม
แล้วลิ้นกูเป็นอย่างวะลิ้นบางบ่วะ
มันบ่มีความส้มเลย <laughs> เหมือนมาก
เติมน้ำปลาแดกใส่กัน
เออแต่ว่ามันนัวนัวอันมันมีกลิ่นเหล้า
แม่นบ่
ขึ้นจักหน่อยเออ
แม่นแม่นเอาชิมบ้างไหมสมบ่สมบ่สมบ่
ก็ส้มขึ้นมาหน่อยนึง
อย่าว่าบ่สมไม่ดู
เฮ้ยฉันว่าลิ้นเธอมันแปลกๆถ้าไปเรียกอย่างมาหรือเปล่า
อีกหน่อยนึงฉี่แตกแล้วนะ
มันไม่ส้มก็ได้อยู่มันได้อยู่
ไม่ส้มเหรอ ใช่ไหม
ดูว่าจะกินสมกว่านี้วะ
มาแบบสมๆเล่นบ่
อืมพอดีแล้ว
เอา
ต้องบ่ต้องใส่อีกหรอกฉันว่ามันหวานไม่รู้หวานอะไร
หวานป่อม
เออมันเป็นนัวๆหวานๆอะไรก็ไม่รู้
มีหวานด้วยเหรอ
มันไม่แค่แลดเปรี้ยวออกมา
จริงเหรอ
<laughs> มาขอเบิกหนึ่งคนนี่
หนึ่งคนพี่ใครก็ได้
หนึ่งคนเลยพี่อาก็ได้
มันไม่เปรี้ยวจริงเหรอวะตอนนี้ลิ้นเราเป็นอะไรลิ้นลิ้นเราทั้งคู่เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับเราเราเป็นอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิลิ้นฉันตายแล้วเหรอ
ตึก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 
ไม่ส้ม
จริงเหรอ
เออเห็นไหม
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
ไม่ส้มเลย
จริงเหรอ
ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวเลย
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องวันเพจเก่าด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นๆจากทางช่องนะครับผมไปเลยครับไปเลยฮะไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะยังสมๆวะอ๋อคนจะของไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะ